เอาโอเคมา มาตามหา Titanic กันต่อเลยนะครับ Raid for Titanic ตอนนี้เนี่ยผมเลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วนะ และก็เมื่อคืนผม เอ เอฟ เค ทิ้งเอาไว้นะครับได้คิวมาสองตัว Lucky Cat เอ เอฟ เค จากตู้สุ่มตัวนี้นะครับ หล่อเทปะ ได้อยู่นะ เจ้าแมว Lucky ไปตู้ไหนดีเอ่ย อันนี้แล้วกันนะครับไปโซโล่นะครับ เลเวลที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เปิดน้ำยา boost แป๊บนะครับ เปิดไป โอเค เอาละเปิดเลยที่เผลอนะครับคูณเท่าไหร่ คูณหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ก็เยอะอยู่ แต่ก็ยังเกลือ ถ้าตู้นี้มันคูณ โอ้โหคูณสี่ <laughs> เรทต่อเลย ระดับที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ โซโล่เหมือนเดิม คูณหนึ่งร้อยสิบเก้า เปิดอันนี้ อันนี้ แล้วก็ Titanic เจ้าหมาน้อย มันมีอยู่สิบสองหน้านะครับของรางวัล อ่ะดูแป๊บมีอะไรบ้าง อันนี้หน้าสามหน้าสี่ หน้าที่ห้า มีแต่ของเกลือเกลือ อันนี้ได้อยู่นะครับ โหอันนี้ของดีนะครับหน้าสิบสอง เปิดไปเลย เกลืออุ้ยอะไรอะอ๋อ กลิ่นผลไม้นะครับนึกว่าเสียงอะไร เออ คูณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับโอกาสที่จะได้ Titanic ยังคงมีความหวังอยู่ ถึงแม้ว่าจะได้เกลือ <laughs> อันนี้คูณหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ โอกาสที่จะได้ Titanic เสียงเกลือมันช่างเพราะจริงๆพลิงพลิง <laughs> อัพไป Titanic เชดลัก และก็เลเวลที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ทะลุสองร้อยแล้วนะครับ กับโอกาสที่จะได้ Titanic สองร้อยสิบสามนะครับ โห <laughs> หรือว่าผมจะคาดหวังมากเกินไปอย่างนั้นเออ <laughs> ตัดภาพมาอีกทีตอนนี้เลเวล raid ผมอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบหก และก็กำลังจะเพิ่มเป็น สี่ร้อยสิบห้านะครับสำหรับเลเวล raid โคตรจะเยอะ อ่ะแล้วก็ตู้สุ่ม Titanic ไม่ใช่ตู้สุ่มดิหีบสุ่มนะครับ โอกาสได้ Titanic คูณเจ็ดร้อยสี่สิบสองนะครับ อู้ อู้เกลือ ครับ แล้วตู้สุ่มจะคูณเท่าไหร่เอ่ย หกสิบสี่ เจ้าแมวตัวใหม่อย่างนั้นเด้อ เปลี่ยนหนังสือบัฟเลย โอเค ได้มาแล้วนะครับ เจ้าแมวติดไห พลังหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ เลเวลที่สี่ร้อยสิบห้านะครับ เลือดกล่องน่าจะแบบ อืม โคตรเยอะ เจ้าแมวติดไหอยู่ในนี้พลังจะเท่าไรเอ่ย โห นี่สามแสนเก้าเลยเหรอ ถ้า rainbow shiny เนี่ยห้าแสนได้ปะ อืม น่าจะถึงนะ ส่วนเจ้าแมวติดไหหนึ่งแสนสามนะครับ อ่ะไปลองฟาร์มดู แรงปะ พลังสามแสนนะครับ ไอตัวเมื่อกี้ สามแสนเกือบสี่แสนนะครับ แล้วก็ใส่คิวได้สิบตัว ก็ แรงอยู่นะครับ โอ้โห โอ้โห ได้เลย แรงเลยนะครับ แจ๋ว คูณเท่าไหร่เอ่ย Titanic โอ้โห คูณเกือบหนึ่งพัน Titanic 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 หนึ่งพันปะ นี่ หนึ่งพันแล้วนะครับ โอกาสที่จะได้ลุ้น Titanic คูณ หนึ่งพันหกสิบเก้าจุดสองเจ็ด หีบสีทองอันนี้ ครึ่งบนสีทอง ครึ่งล่างสีดำ ซึ่งแปลว่า เอ่อ แปลว่าไททานิก <laughs> เงียบกริบ เงียบกริบ โอ้โห คูณอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าสาม นะครับ แล้วไหลไปไหนนี่ บอดไล่ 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 ผีบ่าว บอดไล่ บอดพิซซ่าเลยน้องบ่าว อืม นะครับ ฟาร์มจนหลอน เปิดที่เพลอไป สุดๆ นะครับ เกลือสุดๆ เออ ตัวสุ่มตัวนี้คูณ สี่สิบเอ็ด เกลือ เกลือทั้งเพ อันนี้ก็อัพไปนะ เนี่ย ไอโอกาสที่จะได้ไททานิกเนี่ย สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับ แต่ก็ยังคงเกลือ เอาละงั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ กับหีบไททานิกคูณ หนึ่งพัน เกลือมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปละบาย